<laughs> อ่า
คำถามมา
มีคนถามว่าพี่ชอบดูอนิเมะอะไร ผมชอบดูอนิเมะเดินปะปะไปหาดูอนิเมะได้นะ อนิเมะ อนิเมะเราไม่ได้ดูนานแล้วอะ
อนิเมะ
แต่ถ้าดันปะปะเราเคยดูแล้วอะ
อนิเมะ
พี่ปาล์มชอบอนิเมะอะไร
อืม
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอืม
ต่อไป
ไม่นะ
ทำยังไงให้ครูออกจากฟีดคุณคอฟีดผมอะ
อืม
นี่คองฟีดเราผิดใช่ไหมอะ นี่คือเราผิดเหรอ
คองฟีด
เรื่องปกติ หนูชื่ออะไรคะ
อืมตกกะปิด้วย
จำไม่ได้ เอิ่มคิดไม่ออก
เอิ่ม อือหือ
เออแล้ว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 เราเป็นใคร
น่าจะน่าจะมีคลิปบอกประมาณสามล้านคลิปใน TikTok นะว่าคนนี้ชื่ออะไรนะทุกคน บอกตรงนี้คือคือเขาชื่อฟิล์มนะทุกคนอายุสิบสี่นะครับส่วนเพศไม่บอกไปหากันเอาเอง
<laughs> ระหว่างเซอร์กับฮันชอบเล่นอันไหนมากกว่ากันคะ อู้เมนฮันครับเมนฮัน
อันนั้นแหละ เมื่อก่อน เมื่อก่อนก็เมนทันนะแต่ตอนนี้ลบเกมแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่รู้ดิช่วงนี้ฮันอยู่ยากมากเลยนะ โอ้ยอันนี้เล่นมุกว่ะอันนี้เล่นมุกพี่ปาล์ม
ฮะ
เล่นโทรศัพท์มันไม่ดีต่อสายตาว่าตื่นเช้ามาจะเห็นแต่หน้าเธอ
ไอ้เหี้ย
หน่อเฉียบจริงๆครับ
ไอ้เหี้ยเอาไปห้าเฉียบไอ้สัตว์เฉียบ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 อืม
ทำไมมันดูเบียว
นะ
ทำไมมันดูเบียว
เอาไป อ่ะ อ้าวกูให้เฉียบกูก็เบียวอ้าวกูปิดอีก
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวจะหาว่ากูก๊อปรายการด้วยอ่ะอ่ะเรียบร้อยเลยกู
ยังไม่ทันพูดอะไรเลย ท่านหล่อหรือน่ารักกันแน่คุณคุณเหมือนเนี่ยจะตอบไปแล้วตอบซ้ำก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
เรานั้นได้ทั้งสองแบบจะหล่อหรือน่ารักอะไรก็ได้
ตอนผมน่ากินครับ ไอ้ ไอ้ <laughs>
<laughs> ทำไมเสียงคุณน่ารักจังคะ
รู้สึก
มันบังคับไม่ได้อะเสียง มันเป็นเรื่องของเสียง
อืม
เขาบอกว่าพี่คะ คือหนูโหลดเกนชินมาลองเล่นแต่ภาพปรับยังไงก็ไม่สวยอะสอนปรับภาพสวยๆหน่อยได้ไหมคะ อย่าเลยลูก
โทรศัพท์ครับ เป็นที่โทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์ระเบิดนะ
ระเบิดนะแบบตุ้มเป็นโกโก้คันเลยนะ
มันปรับได้แต่โทรศัพท์ระเบิดอะ <laughs> โอ้คำถามเดิม เราจะขอข้ามคำถามนั้นไปแล้วกัน
คำถามอะไรหรือ
พี่มีแฟนไหมครับ คำถามเดิมไหมล่ะ
บอกไม่มีแฟนมีแต่ผัว
พี่มีพี่สาวหรือพี่ชายไหมคะ
แย่ว่ะ
มีพี่สาวหนึ่งคนฮะ แล้วก็คำถามเดิมอีกแล้ว ทำไมเสียงพี่น่ารักจัง น่ารักมาก
คือคือช่องนี้เขาจะมีแต่คนคนหลงเสียงไงวะ
<laughs> ไม่รู้สินะ
ใช่ไหม
นั่นสิ เราก็ยังไม่เข้าใจว่าเสียงเรามันน่ารักตรงไหนอ่ะ
ใช่ไหม ก็น่ารักไงเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีคอมเมนต์มาแบบว่าเสียงพี่น่ารักอะเพราะผมข้างรักอะผิดตรงไหน
จ้า จ้า เข้าดิสได้ไหมงับ ขอโทษที่ถามแบบนี้ ไม่เข้าก็เข้าครับ
ก็อ่ะ ตอบแบบเหมือนแบบ
<laughs>
ตอบเหมือนแบบเวียงอะ
ไม่ได้เวียง
เหมือนเวียงเหมือนโกรธอะ
ไม่ได้โกรธ แค่แบบถ้าเข้าก็เข้า เข้าแล้วมาคุยกันด้วย
ถ้าเรามาคุยกันได้แอดมินดิสนี้เหงามาก
ก็ไม่ขนาดนั้น
อีเพราะเขาไม่เคยว่างไงประเด็นเนี่ย
อ่าคำถามนี้ พี่มีแฟนยังคะ ถ้าพี่ไม่มีมาเป็นแฟนหนูเถอะ <laughs>
เสียใจครับผมไม่ยกให้ครับ
君の虜になってしまえばきっとこの。
ถ้าพี่มีคน มีคนแอบชอบอะไรเนี่ย แอบชอบคนทั้งผู้ชายและผู้หญิง พี่จะเลือกใคร เลือกใครคะ นี่ควรถามหรือเปล่าเนี่ย
อืม หมายถึงแบบสมมุติว่ามีทั้งคนที่ฟิล์มแอบชอบทั้งผู้ชายผู้หญิงเงี้ยฟิล์มจะเลือกผู้ชายหรือผู้หญิงใช่ไหมเข้าใจถูกป่ะ
ควบสอง
ก็
<laughs>
จุกอยู่นะ
ไม่เป็นไรเลยควบสองก็ได้
โอ้ โอ้ยเครียดโอ้ยเครียด
อ่า อันนี้ก็คำถามเดิมก็พี่มีแฟนยังคะ
เปิด
แล้วเคยเติมเกมให้คนอื่นไหม เอ้ย เติมเกมให้คนอื่นเหรอ ก็เคยนะ สองคน
ให้เพื่อนเนี่ย
ให้อีเทมหมีอ่ะ เทมหมีกับอิมเอม
อีพิมเอฟ
ใช่ คุณชอบกินอีหยังหรือซาลาเปาครับ เอ้ย
ซาลาเปา
<laughs>
ส่วนผมนั้นชอบกินโรตีสายไหมใครก็ได้จุดธูปถวายมาที
ช่วงนี้ของขาดมาก
ใช่ หิวด้วยประเด็นตอนนี้
อืม
หน่อยคิดไปเองแล้ว
มีคนถามด้วยเกลือมากทำไงดี
อืมทำใจเนาะ
<laughs> เติมยัดหน้าเลยเนาะ
อืม
พี่เล่น อาร์ วี ไหมครับ เล่นครับ อายุเท่าไหร่อะบอกหน่อยขอร้อง
ไม่บอกครับบอกไปแล้วไม่ฟังกันนะครับ
อันนี้สิบสี่นะครับ ส่วนพี่ปาล์มอยากเต็มใจจะบอกไหมล่ะ
สิบหกครับ
นั่นแหละครับ เล่นเกมเกนชินให้ดูหน่อยครับ ผมชอบ อ่ะ อันนี้ไว้ค่อยอัดแล้วกันนะ
ย้ำว่ากวนตีนมากวนตีนกลับไม่โกงนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ
มันเป็นเกมยังไงคะยังไงเหรอคะ เกมชินเหรอ
เกมที่มันเอาไว้เล่นกัน
Open World ครับแค่นั้นแหละ รู้แค่นั้น
แนวตีมอนฟาร์มของแล้วก็ตีบอส
พี่ทำไมน่ารักจัง <laughs> มันน่ารักตรงไหนเนี่ยเราไม่เข้าใจว่าเราน่ารักตรงไหน หาเหตุผลที่เราน่ารักมาข้อหนึ่งสิ
ทุกตรง
อะไรเนี่ย